สวัสดีค่ะ หนูชื่อ Linda ค่ะ นามสกุลมอม ครอบครัวของหนูมีหกคน มีพ่อแม่สองน้องสาว น้องชายและหนูค่ะ พวกเราเป็นคนกัมพูชาอยู่ที่เสียมเรียบค่ะ อืม คุณพ่อมีอายุ หกสิบสอง ปี เป็นพ่อค้าขายอุปกรณ์ครัวอยู่ที่บ้าน เขาเป็นคนพูดเบาๆ แต่กินเร็วค่ะ คุณแม่มีอายุ ห้าสิบห้า ปี เป็นแม่ค้าขายอุปกรณ์ครัวเท่ากัน แต่อยู่ที่ตลาดค่ะ อยู่ใกล้ๆบ้านนะ เธอเป็นคนพูดดังๆ กินเร็ว คิดเร็ว แล้วก็เดินเร็วค่ะ อืม น้องสาวมีอายุ ยี่สิบเจ็ด เรียนจบมหาวิทยาลัยแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ไม่มีอาชีพเลย เธอเป็นคนใจร้อน เสียใจง่าย และอ้วนที่สุดในครอบครัว เพราะว่าเธอไม่ชอบออกกำลังกาย ไม่เคยออกกำลังกาย กินทุกอย่างค่ะ น้องชายมีอายุ ยี่สิบสาม เป็นนักศึกษา ตอนนี้อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ เขาพูดฟังได้ภาษาสามภาษาค่ะ คือภาษาเขมร ภาษาอังกฤษ และภาษาญี่ปุ่นค่ะ เขาอยากเป็นวิศวกรค่ะ อีกสองปีเวลาเรียนจบเรียนจบมหาวิทยาลัยก็กลับมาประเทศกัมพูชา และทำงานอยู่ที่พนมเปญค่ะ เขาสูงและขี้เกียจที่สุดในครอบครัว ไม่อยากทำอะไรเลยค่ะ หนูเป็นลูกคนโต หนูเรียนจบมหาวิทยาลัยตั้งแต่ สองพันสิบสอง ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ทำงานอยู่ที่โรงแรมค่ะ หนูเป็นนักเรียนด้วยนะ ตอนนี้เรียนภาษาไทยอยู่ที่โรงเรียน แอล แอล ซี ค่ะ อืม หนูคิดว่าหนูเป็นคนแข็งแรงนะ เพราะว่าหนูออกกำลังกายทุกวัน หนึ่งวันหนึ่งชั่วโมงค่ะ หนูผอมที่สุดในครอบครัว เมื่อก่อน เมื่อก่อนเวลาไปเที่ยวประเทศไทย หนูพูดฟังคนไทยไม่ได้นะ หนูฟังคนไทยพูดไม่ได้นะ และสั่งอาหารไทยไม่ได้ ก็มาเรียนภาษาไทยค่ะ เวลาว่าง นิวหนูชอบเรียนภาษาไทยเพราะว่าหนู หนูไปเที่ยวประเทศไทยบ่อยๆ ชอบกินอาหารไทย ในในอนาคตหนูอยากทำงานอยู่ที่ประเทศไทยค่ะ เวลาว่างหนูชอบฟังเพลงไทย เพลงฝรั่ง ชอบดูละครละครไทยและละครฝรั่ง กวาดบ้าน ถูบ้าน และดู YouTube ค่ะ สวัสดีค่ะ